สวัสดีครับ ผ้าคลุมรถเหนียวเหนียวทนทนมาแล้วครับ ผ้าคลุมรถที่ทางร้านเราจำหน่ายเป็นผ้าเนื้อดีนะครับ เป็นผ้าที่มีเส้นใยเหนียวทนครับ อายุการใช้งานนาน เนื้อผ้ากันน้ำนะครับ กันน้ำกันแสง ยู วี กันฝุ่นได้ดีนะครับ กันขี้นกกันยางไม้นะครับ ที่สำคัญตัวเนื้อผ้า จอดรถตากแดดตัวเนื้อผ้าไม่ละลายติดสีรถนะครับ ตัวเนื้อผ้าเป็นผ้าที่มีเส้นใยนะครับ แล้วก็เคลือบด้วยโพลิเมอร์ เพื่อป้องกันแสงแดดแสง ยู วี อีกทีหนึ่งนะครับ ผ้าคลุมรถที่เราจำหน่ายเป็นผ้าตรงรุ่นนะครับ เราตัดตรงรุ่นให้ สำหรับรถลูกค้าท่านใดที่ต้องการเจาะเสาอากาศนะครับ หรือว่าใส่แหลกหลังคามา ใส่สเกิร์ตมานะครับ คลุมแล้วมันลอย อันนี้เราก็จะตัดให้เป็นพิเศษนะครับ หรือมี roll bar อันนี้ก็ต้องสั่งใหม่นะครับ เราตัดให้เป็นพิเศษเลยนะครับ นี่ครับ เนื้อผ้าจะเป็นผ้าชั้นเดียวแบบนี้นะครับ ตัวเนื้อผ้าสามารถดึงได้ครับ แล้วก็พื้นผิวมันวาวนะครับ โดนน้ำน้ำก็จะจับเหมือนกิ้งเหมือนในใบบอนนะครับ นี่ครับ เนื้อผ้าเหนียวทนมากๆครับ สำหรับในคลิปนี้เราคุมให้ดูเป็นของ Ford Ranger นะครับ คุมก็เข้ารูปสวยนะครับ รถคันนี้เป็นรถเดิมๆนะครับ ก็มีแค่ทำหูกระจกแค่นั้นนะครับ ไม่ได้เสริมอย่างอื่น แล้วก็คุมกลางแจ้งนะครับ สามารถคุมได้เลย ไม่ต้องไม่ต้องผูกเชือกนะครับ เพราะว่าตัวผ้ามีน้ำหนักครับ อย่างรถกระบะนี่น้ำหนักประมาณ ห้าถึงหก กิโล ลมพัดแรงก็ไม่ปลิวนะครับ ตัวเนื้อผ้าจะไม่ปลิวออกจากรถนะครับ ลูกค้าสามารถคุมได้เลยนะครับ กระบะเราขายอยู่ที่ราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ จะโทรมาสอบถามหรือจะแอดไลน์มาตามเบอร์โทรนี้ก็ได้นะครับ ขอบคุณครับ
สวยงามครับ